สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณครูมีจิตอาสาสองคนที่จะมาเล่าเรื่องราวของอุบาสกและอุบาสิกาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสายหมอก จะมาเล่าเรื่องราวอุบาสก ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงให้เพื่อนได้ฟังกันครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง อนาถบิณฑิกเศรษฐี สุทัตตะ ที่มาต่อประวัติเดิมชื่อ สุทัตตะ เป็นเศรษฐีใหญ่แห่งกรุงสาวัตถี มีจิตใฝ่บุญกุศลมาก เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า จุดเปลี่ยน ใช้ทรัพย์มหาศาลซื้อสวนของเจ้าเชตราชกุมาร เรียกเชตวัน เพื่อถวายเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา เรียกว่าวัดเชตวันมหาวิหาร จุดเด่นเป็นเอตทัคคะในทางอุปัฏฐากพระพุทธเจ้า และเป็นผู้บำเพ็ญทานมหาศาล ข้อคิดการใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณค่าแก่พระศาสนาและสังคม เป็นตัวอย่างการให้ทานอย่างไม่หวงแหน สอง จิตคฤหบดี ที่มาต่อประวัติคฤหบดีผู้มั่งคั่งแห่งเมืองมัชฌิกาสนทะ มีความเฉลียวฉลาดในพระธรรม เข้าใจหลักธรรมอย่างลึกซึ้ง จุดเปลี่ยน หลังฟังพระธรรมแล้วเกิดศรัทธา ไม่เพียงบำเพ็ญทาน แต่ยังแสดงความรู้ทางธรรมได้ชัดเจนจนพระอรหันต์ทั้งหลายยกย่อง จุดเด่นเป็นเอตทัคคะในทางผู้แสดงธรรมแก่คฤหัสถ์เข้าใจลึกซึ้ง และถ่ายทอดได้ดี ข้อคิด แสดงให้เห็นว่าคฤหัสถ์ก็สามารถศึกษาพระธรรมจนแตกฉานได้ สาม หัตถกะอาลวีบุตร ที่มาประวัติเป็นบุตรของพระเจ้าอาลวีแห่งแคว้นอาลวี เดิมทีเคยถูกพระบิดาจะถวายเป็นเครื่องสังเวยแก่พวกอสูร แต่ภายหลังได้บวชเรียนธรรมจนกลายเป็นอุบาสกผู้เลื่อมใส จุดเปลี่ยนได้พบพระพุทธเจ้าและรับฟังธรรม จึงหันมาปฏิบัติอย่างจริงจัง จุดเด่นเป็นเอตทัคคะในทางผู้คุมหมู่ชน ด้วยสังคหวัตถุสี่ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตา ข้อคิด ภาวะผู้นำไม่ใช่การบังคับ แต่เกิดจากความเมตตา เอื้อเฟื้อ และปฏิบัติให้เป็นที่รักของคนรอบข้าง สี่ ธรรมิกอุบาสก ที่มาประวัติ เป็นคฤหบดีชาวกรุงราชคฤห์ เลื่อมใสพระพุทธศาสนามาก มักจะทำบุญทำทานเป็นประจำ มีครอบครัวใหญ่ บุตรธิดาหลายคน แต่ทุกคนก็น้อมนำให้บำเพ็ญกุศลตามท่าน
จุดเปลี่ยน เมื่ออายุมากขึ้น ล้มป่วยใกล้สิ้นชีวิต ท่านยังคงมีสติแน่วแน่ในพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นอุบาสกผู้ประพฤติดี และแสดงธรรมสรรเสริญความเลื่อมใสอันมั่นคงของท่าน จุดเด่น เป็นผู้มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย แม้ใกล้ตายยังเจริญสติระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครอบครัวทั้งหมดก็ได้รับการปลูกฝังศรัทธาจากท่าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสายรุ้ง จะมาเล่าเรื่องราวอุบาสิกา ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงให้เพื่อนได้ฟังกันค่ะ หนึ่ง วิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขา ที่มา ประวัติ เป็นธิดาของธนัญชัยเศรษฐีแห่งกรุงภัททิยะ ตั้งแต่เด็กก็มีปัญญาเฉียบแหลม ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเมื่อยังเล็ก เกิดความศรัทธาแรงกล้า ต่อมาสมรสกับปุณณาวัฒนาเศรษฐี และกลายเป็นผู้สนับสนุนพระพุทธศาสนาคนสำคัญ จุดเปลี่ยน ฟังพระธรรมและได้บรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่วัยเยาว์ จุดเด่น ได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางอุปัฏฐากฝ่ายสตรี มีศรัทธาแรงกล้า เสียสละทรัพย์มหาศาลเพื่อทำนุบำรุงพระศาสนา สอง นางสุชาดา ที่มาประวัติ เป็นธิดาของสุมนเศรษฐีบ้านเสนานิคม ใกล้แม่น้ำเนรัญชรา เป็นหญิงสาวผู้เลื่อมใสในพิธีบูชาผีประจำต้นไม้ ในตำนานก่อนตรัสรู้ นางเป็นผู้ถวายข้าวมธุปายาสแด่เจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ จุดเปลี่ยน เดิมถวายเครื่องบูชาแก่เทพยดา แต่เมื่อพระสิทธัตถะเสวยข้าวมธุปายาสแล้ว มีพลังเข้าสมาธิและบรรลุพระโพธิญาณ ข้อคิด บุญเกิดขึ้นจากศรัทธาไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ความตั้งใจบริสุทธิ์สำคัญที่สุด สาม นางกุลุปกามาริกา ที่มาประวัติ เป็นอุบาสิกาชาวชนบท มีฐานะไม่ร่ำรวย มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าและพระธรรมมาก เรื่องเล่าว่าเคยฟังธรรมเพียงเล็กน้อย แต่มีความเข้าใจลึกซึ้ง จุดเปลี่ยน หลังฟังธรรม เกิดศรัทธาจนบรรลุเป็นพระโสดาบัน แม้จะเป็นเพียงคฤหัสถ์หญิงธรรมดา จุดเด่น ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในฝ่ายอุบาสิกาผู้เลื่อมใสมั่นคง เป็นแบบอย่างของผู้หญิงธรรมดาที่เข้าถึงธรรมได้ ข้อคิด การเข้าถึงพระธรรมไม่ได้ขึ้นกับฐานะหรือชาติกำเนิด สตรีก็สามารถบรรลุธรรมได้ไม่ต่างจากบุรุษ สี่ นางสมนี ที่มาประวัติ เป็นอุบาสิกาผู้เลื่อมใสพระพุทธศาสนา เดิมเคยเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดา แต่ชอบใกล้ชิดพระสงฆ์และรับฟังธรรม มีบุตรชื่อสมนีบุตร ซึ่งต่อมาออกบวชเป็นพระภิกษุ จุดเปลี่ยน หลังจากบุตรออกบวชและบรรลุธรรม นางก็มีความศรัทธาแรงกล้า ได้บรรลุธรรมขั้นพระโสดาบัน จุดเด่น เป็นแม่ที่มีศรัทธาและเป็นแรงสนับสนุนให้บุตรได้บวช เป็นตัวอย่างของบทบาทมารดาในพระพุทธศาสนา ข้อคิด ศรัทธาของผู้เป็นแม่สามารถส่งผลต่อบุตรหลานได้อย่างยิ่งใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของอุบาสกและอุบาสิกาทั้งแปด นักเรียนฟังแล้วสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตกันได้นะคะ